I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป่าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป่าปอน พี จี นะครับเนาะเออวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมต้นมะม่วงร่วงหน้าบ้านอีกแล้วนะครับเนาะเออก็โอเคนะครับต้นไม้อะไรสักอย่างนะอ่ะไป ก็ไม่ขอเอ้ยไม่ขอพูดเยอะนะครับ <laughs> ก็จะมาซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับสำหรับเกมนี้เนาะอ่ะไป ซื้อเบสโหดๆไปเลยแล้วกันอุ้ยโหดเกินไปนะครับนะไปเจ็ดร้อยห้าสิบเสียงดังจังเลยนะครับขออภัยนะอ่ะมาขอแบบสวยๆนะฮะอ่าโอเคนะครับผมได้อยู่นะครับก็ซองสีแดงนะครับจะเป็นแจกอย่างละหนึ่งรอบนะแล้วก็จะเป็นสีเหลืองนะครับทุกคนนะก็จะแจกหลายๆรอบนะครับนะเออก็ถ้าหมุนว่าวติดๆกันสามรอบก็จะจบเกมนะครับนะอ่ะโอเคหมุนไม่มีแบบสิ้นสุดนะครับแต่อย่าต่ำกว่าสามรอบนะอย่าว่าวเกินสามรอบนะครับสำหรับเกมนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับสำหรับการที่อยากให้ผมเล่นเกมอะไรดูนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับนะไม่มีใครคอมเมนต์เลยอยากอ้าวเพ่งเลยเว้ยปอกปอก <coughs> ไม่มีใครคอมเมนต์เลยว่าอยากดูเกมอะไรนะครับอย่างนั้นผมก็จะตามตามใจตัวเองแล้วกันนะครับเนาะเออแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับนะไม่พูดเยอะดีกว่าเจ็บคอไปซ้ำไปเลยเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับเหมือนเดิมเอออ่ะโอเคเหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็ถ้าว่าถ้าว่าติดติดกันสามรอบนะครับเราก็จะหมดหมุนเลยนะอ่ะโอเคเอาอีหยังวะโอ้โหใจหายใจความหมดบักปอบมึงเลยซองสีเหลืองนะครับก็จะเป็นอังเปานะครับทุกคนนะแจกทุกรอบเลยนะทุกรอบหมุนนะครับเออแล้วก็ซองสีแดงนะครับสามซองเท่ากับซองสีเหลืองหนึ่งซองหุ้ยอ้าวสวยงามนะครับ โจโอ้ยสวยพี่สวย ยาวไปครับผม นี่เป็นไงแจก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 นะครับ <laughs> คือจังหวะนี้มันต้องมาแบบไหลรัวๆเลยนะครับ อย่าเพิ่งว่าวนะ อย่าเพิ่งจบเกมนะ จบเกมนี่โอ้โหน้ำตาจะไหลนะซองสีเหลืองสองซองนะครับ คือได้สูงสุดนะครับสำหรับเกมนี้นะก็สามซองนะซองสีเหลืองนะ ไม่เคยได้สี่ซองสักทีหนึ่ง ใครเคยใครเคยได้สูงสุดกี่ซองก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะฮะ <coughs> อ่ะยาวไปนะครับผม โอ้โหคูณเยอะมากนะครับ อย่าเพิ่งหยุดนะ อย่าเพิ่งหยุดนะ <laughs> ได้โปรดอย่าเพิ่งหยุดนะ เออ อย่าไปครับ อยาก จะบอกว่าเต็มคาราเบลนะครับนะ เออ อย่าเพิ่งหยุด เออ สวยๆนะครับ อื้อหือหวานเจี๊ยบ ก็อย่าลืมนะครับ ใครอยากให้ผมเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับ หรืออยากดูเกมอะไรก็ คอมเมนต์กันมาได้นะครับเนาะเออ แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ทุกคน อย่าเพิ่งเว้า อย่าเพิ่งเว้า ขออีกรอบนึง โอ้โห เรียบร้อย โอ้โห คูณเยอะจัดนะครับ เป็นไง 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 สองร้อยหกสิบสี่นะครับ เต็มกาลาเบลนะครับ สองพันหกร้อยสี่สิบ อ้าว หวานเจี๊ยบ อ่ะ ไปเบส สามสิบไป โหดไปไหม ยี่สิบก่อนแล้วกันนะครับ ไป หนึ่งพันห้านะครับเนาะ เมื่อกี้เสียดายนะ มันรีบ รีบจบเกมไปหน่อยนะครับเนาะ โอเค มาไวไว้รอบนี้มาไวไว้ซองแดงนะครับ ก็ซองแดงสามซองนะครับเท่ากับซองสีเหลืองหนึ่งซองมาอีกแล้วซองสีเหลืองนะครับผม สวยงามไปดิ โอ้ยซองสีเหลืองมาบ่อยจัดนะครับสองซองแล้วนะ ยังไงแจกรัวๆนะครับจังหวะนี้ <laughs> อย่าเพิ่งเว้านะ เออ อุ้ยซองสีเหลืองมาสามซองนะครับเนาะ อ่ะเต็มกาลาเบลนะครับ อย่างนี้ก็เต็มคาราเบลนะครับทุกคนนะซองสีเหลืองมาทั้งหมด สามซองนะผมก็เคยได้สูงสุดแค่สามซองนะครับเนาะ จังหวะนี้ต้องมาสี่ซองแหละนะครับผม <laughs> เกิน อ่ะรอบนี้น่าจะมีแตกนะครับ เผลอๆไม่ต้องไปต่อนะรอบนี้อ่ะเออ ม้วนศาสตร์นะครับม้วนศาสตร์โอ้โห ม้วนศาสตร์หรือว่าภูเสือรอนะครับผม <laughs> โอ้โหมาอีกนะครับจังหวะนี้เอาเรื่องนะครับผมทุกคน โอ้โหคูณอย่างเยอะนะครับ ยังไม่จบอีกนะครับโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นไงแจกรัวๆนะครับ โอ้ยหวานเจี๊ยบนะครับ ดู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  น่าจะซื้อเบสสามสิบไปเลยเมื่อกี้นะโอ้ยเสียดายนะครับ เสียดายมากเลยนะครับเบสสามสิบเนาะ อย่าเพิ่งว่าวขออีกรอบนึงโอ้โห โอ้โห โอ้โหดู โอ้โหดูแจกรัวๆนะครับเต็มกาลาเบล สามร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยสามสิบเจ็ดโอ้โห เอาเรื่องนะครับแปดพันเจ็ด โอ้ยหวานเจี๊ยบนะครับเนาะ <laughs> เอาอีกแล้วนะครับนะ ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับอย่าลืมนะใครอยากให้ผมมาเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับในทุนเท่าไหร่คอมเมนต์มาได้เลยนะครับเนาะเออ ก็โอเคนะครับสำหรับเกมนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับเราก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมมาจุกลูหวานเจี๊ยบเออ